ครับ ผมมีรถ Honda Phantom นะครับ สองร้อย ซีซี ลงคันใหม่มาลงขายนะครับ คันนี้เป็นตัวกุญแจข้างนะครับ สภาพค่อนข้างจะดีมากนะครับ ลองดูแต่ละจุดนะครับ แต่ว่าอะไหล่เดิมก็โดนเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับ นี่ กระจกก็เปลี่ยนแล้วนะครับปลอกแฮนด์พวกนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คงความเดิมไว้นะครับ ไฟหน้านี้ใส่หลอด เป็นจานฉายของแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนแล้ว ยางหน้ายังพอใช้ได้นะครับ จานดิสยังดีอยู่ยังหนาอยู่ มีกันล้ม สี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับบูเดิม คันนี้ทำเครื่องมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแคม เปลี่ยนกระเดื่อง แล้วก็โซ่ราวลิ้นนะครับ อ้อ ตัวเลนโซ่ด้วย แคมกระเดื่อง โซ่ราวลิ้น ตัวเลนโซ่นะครับ ที่เปลี่ยนมา นอกนั้นก็ของติดรถนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ดูท่อนะครับ คอท่อขาวใสเลย สวยๆเลย เห็นไหมครับ ไม่ค่อยจะเจอนะครับ คอท่อสวยอย่างนี้ พวกโครเมียมก็สวยนะครับ ต่างๆนะครับ บอร์ดอย่างนี้นะครับ ฝาครอบอย่างนี้ครับ สวยอยู่ น็อตแต่ละจุดก็สภาพดีนะครับ นะครับ โช้คก็ยังโอเค สวยอยู่ ภาษีปีหกหกนะครับ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่แล้ว เบาะเดิม พิงหลังก็ไม่ได้หุ้มนะครับ เดิม ไฟท้ายเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่เจ้าของเดิมเขาเอาไอ้ตัวอย่างนี้ มาหุ้มไว้หมดเลยนะครับนี่ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่ สเตอร์แท้นะครับ ยางพอใช้ได้ สภาพฝาข้างสวยนะครับบังโซ่สวยนะครับ สนิมน้อยนะครับคันนี้สนิมน้อยมาก อ๋อเดี๋ยวฝาครอบสเตอร์เดี๋ยวค่อยใส่ ยางพักเท้า ด้านหน้ามีสึกหรอหน่อยหนึ่ง โอเคลองฟังเสียงดูนะครับ นี่ตอนเครื่องเย็นนะ นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทตอนเครื่องเย็นดูนะครับ นะครับตัดง่าย เบานิ่ม ลองฟังเสียงเครื่องดูครับเสียงแปลกปลอมไม่มีเลยนะครับ ใช้ยาวๆครับอย่างนี้สบายใจเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับทำมาแล้วเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนกระเดื่องเปลี่ยนแคมนะครับ โรดันโซ่ด้วย มันก็เลยใช้สบายใจหน่อยนะครับ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ฟัง นะครับ สบายสบายนะครับสภาพอย่างนี้ ควันไม่ขาว แต่ดังมาก ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ดูไฟหน้าครับ สว่างมาก โอเค รถอยู่นนทบุรีห้าสิบถนนสนามบินน้ำนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ย้ำนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทถ้วนนะครับ สภาพอย่างนี้เลย สวยๆ เครื่องดีมาก ซื้อไปสบายใจนะครับ ดีกว่าไปซื้อ หมื่นห้า สองหมื่น แล้วต้องมานั่งซ่อมนะครับ ซ่อมไม่จบด้วยนะ ซื้ออย่างนี้ดีกว่า แนะนำนะครับ อย่าไปเล่นเลย รถราคาถูกๆ เจ็บตัวไม่คุ้มนะครับ โอเค ดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรีห้าสิบถนนสนามบินน้ำนะครับผม หน้าร้านก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ นี่นะครับ ก็ติดกับป้ายรถเมล์นะครับ มาง่ายครับ ใกล้กองสลาก ขอบคุณครับ